ไปดูวงการหมัดมวยที่จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างค่ะ สมจิตร จงจอหอฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ขึ้นชกมวยย้อนยุคนะคะ กับครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่อง ในศึกกาญจนบุรี The Legend Fight กีฬามวยไทยค่ะ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรีจัดการแข่งขันชกมวยในศึกกาญจนบุรี The Legend Fight กีฬามวยไทย สู่กำลังใจเหรียญทอง VR Team Player จัดกันที่เวทีมวยชั่วคราวลานอเนกประสงค์ศูนย์การค้าโรบินสันจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โดยได้รับเกียรติจากนายอธิสารอินตราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการแข่งขันค่ะ พาไปดูคู่ไฮไลท์เลยค่ะ เป็นการชกมวยย้อนยุคนะคะ ระหว่างสมจิตร จงจอหอฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์เมื่อปี 2008 ปะทะกับครูเป็ดเจริญทองเกียรติบ้านช่อง เจ้าของฉายาสิงห์สำอาง คนนี้มีดีกรีเป็นแชมป์มวยลุมพินีมา 3 สมัยด้วยค่ะ ปรากฏว่ารูปเกมทั้งคู่ก็ออกหมัดแลกกันอย่างสนุกสนานนะคะ เรียกเสียงฮือฮาตบมือรอบสนามเลยทีเดียวค่ะ ถือว่ามาช่วยสร้างสีสันให้กับการแข่งขันได้เป็นอย่างดี สุดท้ายแล้วผลจบลงด้วยการเสมอกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่มวยระดับครูค่ะ ที่มาเป็นแบบอย่างให้กับนักมวยรุ่นใหม่ได้เดินตามรอยไปสู่ความสำเร็จในอนาคต และที่สำคัญเลยเป็นการส่งเสริมมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยตามนโยบายของภาครัฐบาลอีกด้วยค่ะ